สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา present นะคะ ตัวระบบ S O S หรือระบบขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ เพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อมีเหตุจำเป็นนะคะ หรือมีเหตุฉุกเฉินนะคะ เพื่อให้คนอื่นได้รับรู้และเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ โดยตัวระบบนะคะก็จะประกอบไปด้วย สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือ sub intercom นะคะ เอาไว้แจ้งเหตุตามจุดต่างๆนะคะ ต่อมาส่วนที่ สอง ก็จะเป็นส่วนรับแจ้งเหตุนะคะ หรือตัว Master Intercom ค่ะก็จะประกอบไปด้วยจอนะคะ ที่เป็นแบบมีไมค์นะคะ แล้วก็มีแบบหูฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจำลองสถานการณ์การใช้งานกันนะคะ กรณีที่มีเหตุฉุกเฉินนะคะ กดจากจุดที่มีเหตุนะคะ เพื่อแจ้งเหตุ
Calling.
เช่น
Please hold on.
เรากดไปจากโรงกลั่นน้ำมันนะคะ
Please hold on.
เจ้าหน้าที่รับสายนะคะ ระหว่างที่เราสนทนาอยู่นะคะ มีอีกจุดหนึ่งกดเรียกมานะคะ ก็คือป้อมรปภนะคะ เราสามารถกดวางของจุดโรงกลั่นน้ำมันก่อนนะคะ แล้วไปรับสายตรงป้อมรปภได้ค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
Target hang up.
อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่มีสายเรียกเข้าจากหลายๆจุดพร้อมกัน เราสามารถมาดูได้นะคะ มีเรียกเข้ามาจากจุดไหนเวลาไหนนะคะ กี่ครั้งเพื่อดู record ไว้ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากจะเป็น record แล้วนะคะ เราสามารถ record เป็นวิดีโอได้ด้วยนะคะ เมื่อเกิดเหตุนะคะ จะเป็นวิดีโอนะคะ เป็นภาพพร้อมเสียงนะคะ จากจุดที่เรียกมา แล้วก็จากที่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือค่ะ นอกเหนือจากประโยชน์ในการเรียกขอความช่วยเหลือ การบันทึกได้เป็น log นะคะ การบันทึกได้เป็นวิดีโอแล้วนะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของมันก็คือมันใช้เป็นระบบประกาศได้ด้วยนะคะ อย่างกรณีมีควันเกิดขึ้นที่โรงกลั่นน้ำมันนะคะ เราอยากประกาศไปที่ป้อมรปภให้ส่งคนไปช่วยเหลือนะคะ เราสามารถเลือกป้อมรปภนะคะ แล้วก็เลือกเริ่มต้นประกาศค่ะ เสียงประกาศก็จะไปที่ป้อมรปภค่ะ รปภรปภมีควันออกมาที่โรงกลั่นน้ำมัน ขอกำลังช่วยเหลือด่วน แบบนี้เป็นต้นนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ ตัว sub intercom นะคะ จะมีหลากหลายประเภทให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบฝังนะคะ แบบมีเลนนะคะ แบบไม่มีเลนนะคะ แบบ indoor นะคะ แบบ outdoor นะคะ ออกแบบมาให้เห็นได้ชัดในระยะไกลนะคะ ถ้าเกิดระยะไกลไม่ได้ยินเสียงนะคะ ก็มีไฟกระพริบด้านบนด้วยค่ะ มีทั้งแบบ hand free นะคะ แล้วก็เป็นแบบ hand type ค่ะ โดยที่ระบบ S O S ขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนี้นะคะ เหมาะกับทุกสถานที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ตรงลานจอดรถนะคะ เอาวางไว้ตรงเสาต่างๆนะคะ หรือรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินนะคะ เอาไว้ตรงทางเดินได้ค่ะ หรือโรงงานนะคะ เอาไว้ตามจุดต่างๆ ที่มีเครื่องจักรอันตรายนะคะ หรือโรงเรียนนะคะ เอาไว้ตามจุดต่างๆ อย่างเช่นสนามเด็กเล่นค่ะ ถ้าสนใจสินค้านะคะ ติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ